กัดแล้วฮะกบยางแคนดี้ปลาค้อกั้งนะครับดูเหยื่อนะครับ โอ้โหนี่ฮะ มิดคอเลยครับผม กบยางแคนดี้ปลาค้อกั้งครับเหยื่อไม่เห็นเลยครับผม โอ้ย
ลงนี่มันเลื่อนมาเลย เอาเปล่านกใหญ่ไปก่อน
ถอยหลัง เกียร์ว่างแล้วครับนี่มาครับท่านผู้ชมออกหมายครับวันนี้ ก็นี่ฮะ มากับกบยางนี่ครับกบยางจิ๋วนะฮะ 1.5 เซนนะครับ แคนดี้ปลาค้อกั้งนะฮะนี่ครับผม เป็นเหยื่อสำหรับ งาน UL นะครับ เนี่ยก็ประกบกับคันนี้ คัน Cosmo UL นะครับ 3-8 นะครับแล้วก็ รอกเบอร์ 1000 นะครับสาย PE 0.6 นะครับแล้วก็สายหน้า 20 ปอนด์นะครับก็มาดูผลงานนะครับวันนี้ครับนี่ครับ แคนดี้ปลาค้อกั้งจะมีผลงานหรือเปล่านะครับโอเคครับลุยเลยครับผม ดูเหลี่ยมนี้นะครับ กัดแล้วฮะ โดนครับผม นี่ฮะเรียบร้อยครับ โอ้โห ไม้แรกเลยครับจุดนี้ นี่ฮะ กบยางแคนดี้ปลาค้อกั้งนะครับดูเหยื่อนะครับ โอ้โหนี่ฮะ มิดคอเลยครับผมนี่ครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะฮะ เป็นกบยางสำหรับงาน UL นะครับได้ผลงานครับวันนี้โอเค แต้มแรกมาแล้วครับ ต่อครับผม กัดอีกแล้ว โดน นี่ครับเรียบร้อยครับ สองไม้สองตัวเลยครับผม นี่ครับโอ้โหใสสวยแล้วฮะ ตัวนี้ใสสวยเลยครับผม <laughs> นี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ กบยางแคนดี้ปลาค้อกั้งครับเหยื่อไม่เห็นเลยครับผม ลงคอเลยฮะ ก็เป็นร่องรถเกี่ยวข้าวนะครับเขาเพิ่งเกี่ยวเสร็จนะฮะน่าจะ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับนี่ครับไม่เห็นเหยื่อเลยครับผม เต็มปากเลยครับผมแบบนี้ต้องเช็คสายหน้าให้ดีๆนะครับไม่งั้นเหยื่อขาดนี้ เรียบร้อยนะฮะโอเคครับมาอีกแต้มแล้วครับผม มีตัวไล่อยู่นะฮะ ปลาช่อนเล็กนะครับ นี่ฮะ โอ้ย ดูครับ ตัวที่3นะฮะ เอา ดูปลากับดู นิ้วหัวแม่มือผมครับนี่ฮะ ดูฮะ มิดคอเลยครับ นี่ครับ แคนดี้ปลาค้อกั้งนะฮะดูครับผม นี่ครับมิดคอเลยครับผม <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวนะโอ้ตาย อุ้ย ดูครับไม่เหลือครับโอเค ตัวนี้ต้องปล่อยนะฮะเพราะว่าตัวเล็กมากเลยครับผม นี่ครับผมปล่อยนะไป โอเคสุดยอดครับผม
ลงมาน้ำเฉยเลยวะ
เอาผมนึกว่าแต่ขี่ออกไปกันแท้คือลงไปแล้ว
เฮ้
โอ
มันลงนี่มัน้ลื่นมาเลยเอาเปล่านกใหญ่ไปก่อน
ย ถอยหลัง เกียร์ว่างแล้วครับนี่
โอเคยัง จัง โอ้ยจังเลยวะเป็นจังซี่วะ ใส่นอเกียร์อยู่เลยเนาะบัดนี้ โอ้โหมัน มืดบึดเลยบัดนี้ เอ้า
เอา
เดี๋ยว ถอดมันเข้าก่อน ตายกู
มันต้องมายกดากครับนี่ขึ้นอยู่มายกดากเท่ากันพี่
เดี๋ยวให้นี่ถอดรองเท้าก่อน
ปิดกุญแจกันครับ
โอ้ยยังวะ
เอาหนึ่งสอง
โอ้ยหนัก
เดี๋ยว
ไหนจับมองเหยียบมั่งไหน
หนึ่งสอง
เนี่ยก็
นี่ครับ เมื่อกี้เพิ่งไปช่วยตาแกขี่รถลงคันนานะครับโอ้โห โคตรเหนื่อยเลยฮะขออยากกินน้ำก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปตกต่อนะ แกขี่รถลงกันนาเฉยเลยครับผม โอเค เราก็ลุยกันต่อครับ ไป กัดแล้วฮะ โดนมา อีกแต้มแล้วครับผม นี่ฮะ พอได้นะครับนี่ครับ กบยางแคนดี้ปลาค้อกั้งครับผม โอเคสวยเลยนะครับนี่ครับ สุดยอดครับผม ตัวไล่กัดครับ กัดแล้ว โดนอุ้ยหลุดครับผม ไม่เป็นไรฮะ วัดไม่โดนฮะ โอเคครับ โอเคครับวันนี้มีผลงานนะฮะกับนี้ครับ แคนดี้ปลาค้อกั้งนะฮะเหยื่อยางตัวเล็กๆนะครับขนาด 1.5 เซนนะครับแล้วก็ 1.5 กรัมนะครับกับ คัน UL นะครับ Cosmo UL 3-8 นะครับรอก เบอร์ 1000 นะครับสาย PE 0.6 แล้วก็สายหน้า 20 ปอนด์นะครับนี่ฮะนี่ครับประกบนะครับเป็นเหยื่อสำหรับ งาน UL โดยเฉพาะนะฮะวันนี้มีผลงานนะครับวัดกันมันเลยนะครับวันนี้โอเคยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องขอนน้อยด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ